เคยสงสัยกันไหมครับ กระบะในเมืองไทย รุ่นไหนเครื่องแรงสุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับในเมืองไทยเรานั้น หนึ่งในประเภทรถยนต์ยอดนิยม คงหนีไม่พ้นกลุ่มรถกระบะ ที่ไม่ว่าแบรนด์ไหนจะออกรุ่นอะไรมาก็ขายได้หมด แถมในบางรุ่นนั้นก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียว กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นั้นเลือกซื้อเพราะว่าเป็นรถยนต์ที่อเนกประสงค์ ทั้งใช้โดยสารได้ ขนของได้ เรียกได้ว่าเป็นรถสารพัดประโยชน์ และยังสามารถดัดแปลงเพื่อใช้ขนส่งสินค้าเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วย แน่นอนว่ารถที่ต้องใช้ในการบรรทุก หรือขนของหนักๆ การจะเลือกซื้อกระบะสักคันนั้น นอกจากเรื่องความทนทานของตัวรถแล้ว ปัจจัยหลักที่หลายคนตัดสินใจเลือกซื้อนั้นก็คือพละกำลังของเครื่องยนต์นั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ ห้า อันดับกระบะที่เครื่องแรงที่สุด ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยของเราในตอนนี้ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนครับ ว่าคลิปนี้เป็นการเปรียบเทียบกำลังเครื่องยนต์ที่ผลิตจากโรงงานนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนดูคลิปจบแล้วเห็นว่าไม่ถูกต้อง คอมเมนต์บอกเราได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เริ่มจากอันดับที่ ห้า Mitsubishi Triton Athlete สำหรับ Triton Athlete นั้นเป็นการปรับโฉมใหม่ โดยตัวรถนั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง MIVEC สองจุดสี่ ลิตร สิบหก วาล์ว ทำงานคู่กับเทอร์โบแปรผันพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ รีดแรงม้าออกมาสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์แบบอัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sport Mode สำหรับ Mitsubishi Triton Athlete นั้น เมื่อเทียบอัตราความจุของเครื่องยนต์กับแรงม้าแล้ว ออกมาได้ที่ เจ็ดสิบห้า แรงม้าต่อลิตรครับ อันดับที่ สี่ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ สำหรับ All New Isuzu D-Max นั้นถูกเปิดตัวเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของทาง Isuzu ทำงานร่วมกับเทอร์โบแปรผันไฟฟ้า อี วี จี เอส Turbo สามารถรีดพละกำลังออกมาได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์แบบอัตโนมัติ และเกียร์ธรรมดา หก สปีด สำหรับ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นั้น เมื่อเทียบอัตราความจุของเครื่องยนต์ต่อแรงม้าแล้วออกมาได้ที่ประมาณ หกสิบสาม แรงม้าต่อลิตร อันดับที่สาม Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สำหรับ Navara เอ็น พี สามร้อย จากค่าย Nissan นั้น ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดหนึ่งค่าย โดยตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบแถวเรียงขนาด สองจุดห้า ลิตร สิบหก วาล์ว พ่วงด้วยเทอร์โบชาร์จเพื่อเพิ่มพละกำลังให้กับเครื่องยนต์ สามารถเรียกพละกำลังได้สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบที่ สองพัน ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด และเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด สำหรับทั้ง Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย และ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นั้น มีทั้งแรงม้าและแรงบิดที่เท่ากัน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงจัดอันดับให้ Nissan Navara เหนือกว่า D-Max นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อคำนวณเทียบอัตราความจุของเครื่องยนต์ต่อแรงม้าแล้วนั้น Nissan Navara ทำออกมาได้ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก แรงม้าต่อลิตร ซึ่งสูงกว่าฝั่งของ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ ผมจึงจัดอันดับให้ Navara อยู่ในอันดับที่ดีกว่านั่นเอง หรือเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ต่อกันที่อันดับที่สอง เป็นของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบ นั่นเอง สำหรับ Toyota Hilux Revo นั้น ถือเป็นรถกระบะที่มีตัวเลือกของเครื่องยนต์เยอะมากพอสมควร ในส่วนของเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดของรุ่นนั้น เป็นเครื่องยนต์บล็อก วัน จี ดี เอฟ ที วี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงขนาด สองจุดแปด ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบชาร์เจอร์ พร้อมหัวฉีด Direct Injection แบบ Common Rail ไอ อาร์ สามารถรีดแรงม้าออกมาได้สูงสุด สองร้อยสี่ ตัว ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยเกียร์แบบอัตโนมัติ หก สปีด สำหรับ Toyota Hilux Revo นั้นเป็นหนึ่งในรถกระบะเมืองไทยที่สามารถให้พละกำลังได้ทะลุเกิน สองร้อย แรงม้าเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อคำนวณอัตราความจุของเครื่องยนต์ต่อแรงม้าออกมาแล้ว จะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง แรงม้าต่อลิตรครับ และอันดับที่หนึ่งเป็นของรถกระบะจากค่าย Ford นั่นก็คือ Ford Ranger Raptor นั่นเองครับ สำหรับ Ford Ranger Raptor นั้น ถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะมีไว้ครอบครอง ด้วยรูปลักษณ์ที่ทั้งสวยงามและดุดัน และนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ภายในนั้นยังอัดแน่นไปด้วยความแรงอีกด้วย โดยเครื่องยนต์ของ Ford Ranger Raptor นั้นเป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue สี่สูบแถวเรียงขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบคู่ที่ทำงานร่วมกันในรอบต่ำ และทำงานอิสระในรอบสูง ควบคุมด้วยวาล์วบายพาสระบบไฟฟ้า สามารถเรียกพละกำลังสูงสุดได้ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์แบบอัตโนมัติ สิบ สปีด และเมื่อคำนวณอัตราความจุของเครื่องยนต์ต่อแรงม้านั้น Ranger Raptor ทำได้ถึง หนึ่งร้อยหก แรงม้าต่อลิตรเลยทีเดียวครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้รุ่นพิเศษจาก Ford มาเทียบกับค่ายอื่นๆล่ะ ต้องขอบอกครับว่าแม้ผมจะเอา Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ มาเทียบก็แรงกว่าอยู่ดี เพราะทั้ง Ranger Raptor และ Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นั้นใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนั่นเองครับ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบความแรงเครื่องยนต์ของรถกระบะค่ายต่างๆ ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยของเราในปัจจุบัน โดยข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นเพียงข้อมูลจากหน้ากระดาษที่ผมได้รวบรวมและสรุปมาเท่านั้น ในการใช้งานจริงบางรุ่นอาจจะมีความแตกต่างไปจากนี้ หากมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้รถรุ่นอะไร คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ